พบกันต่อในรายการ Motorcycle ช่วงนี้เราจะมาวิเคราะห์เกาะติดความเคลื่อนไหวของ Yamaha ในการเตรียมแผนแนะนำรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ล่าสุดเข้าสู่ตลาด นั่นก็คือรุ่น X-Max 300 Big Scooter เครื่องยนต์สูบเดียว 300 cc ที่มีคุณผู้ชมหลายท่านสอบถามกันเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา รายการของเราได้มีการวิเคราะห์เกาะติดมาอย่างใกล้ชิด และล่าสุดครับได้มีการสัมภาษณ์ผู้บริหารสูงสุดของ Yamaha ในเมืองไทย นั่นก็คือคุณประพันธ์พลธนวสิทธิ์ รองประธานกรรมการบริหารของบริษัทไทย Yamaha Motor จำกัด ได้กล่าวอย่างชัดเจนแล้วนะครับว่าจะมีการแนะนำเปิดตัวรุ่น X-Max 300 ในช่วงเดือนสิงหาคม พ.ศ. 2560 ที่จะมาถึงนี้ครับ ยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าการเปิดตัวของ X-Max 300 นั้นจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนสิงหาคมที่จะมาถึงอีกประมาณไม่เกิน 2 เดือนข้างหน้านี้ เราคงได้เห็นตัวจริงกันอย่างแน่นอน เดิมที Yamaha มีแผนจะเปิดตัวในงานมอเตอร์โชว์ช่วงปลายเดือนมีนาคม 2560 ที่ผ่านมา แต่เกรงว่านะครับจะมีการรอนานเกินไป กว่าจะมีการส่งมอบรถได้ก็ต้องใช้เวลาอีกหลายเดือน ดังนั้น Yamaha จะได้มีการเปลี่ยนแผนเลือกเปิดตัวในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ มีความเป็นไปได้อย่างมากครับว่าในงาน Big Motor Sale ช่วงกลางเดือนสิงหาคมจะมีการเปิดตัว X-Max 300 อย่างเป็นทางการ หลายคนสอบถามเข้ามาเรื่องของราคานะครับว่าเท่าไหร่กันแน่ และอีกหลายคนก็เป็นห่วงอย่างมากครับว่า ราคาของ X-Max 300 จะพุ่งทะลุเกินกว่า 200,000 บาทหรือไม่ ต้องบอกแฟนๆ Yamaha ทุกคนอย่างนี้ครับว่าไม่ต้องห่วงนะครับเรื่องของราคา ถ้า Yamaha ตั้งราคาเกินกว่า 200,000 บาทแล้วเราก็คงไม่ต้องขายครับ นี่คือสิ่งที่ทุกคนต้องจับตามองอย่างมากครับว่า Yamaha นั้นจะตั้งราคาเท่าไหร่กันแน่ ซึ่งถ้า Yamaha ตั้งราคาใกล้ 200,000 บาทแล้วก็ต้องบอกเลยครับว่าเหนื่อยแน่นอน เพราะว่าจะมีราคาที่แพงกว่าคู่แข่งถึง 40,000 บาทด้วยกัน การทำตลาดคงเป็นไปได้ยากอย่างมากครับ ราคาที่แท้จริงของเจ้า X-Max 300 จะเป็นเท่าไหร่นั้น ประมาณการคร่าวๆนะครับ 170,000 บาทบวกลบ อย่างมากก็ไม่ควรเกินไปกว่า 175,000 บาท แพงกว่า Forza 300 ประมาณ 10,000 ถึง 15,000 บาทนั้นกำลังสวยครับ ออปชั่นที่เหนือกว่าอย่างเช่น Traction Control Smart Key นะครับเป็นอะไรที่ทุกคนยอมรับได้กับราคาที่แพงกว่า รุ่นนี้ Yamaha มีความคาดหวังสูงมากทั้งในตลาดยุโรปและก็ในเมืองไทยของเรา ซึ่งคาดว่าราคานั้นไม่แรงอย่างแน่นอนครับ สำหรับการเปิดตัวในครั้งนี้นะครับก็เชื่อว่าทุกคนจะได้ขี่รถมอเตอร์ไซค์อย่างทันท่วงที ไม่ต้องรอนานเกินไปเหมือนเช่นรุ่นอื่นๆที่ผ่านมา เรื่องของราคาที่แท้จริงของ X-Max 300 จะเป็นเท่าไหร่ ติดตามกระแสข่าวกันต่อไปในสัปดาห์หน้าครับ